大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ HSK6วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า不堪不堪อยู่ใน HSK6 แปลว่า สุดที่จะทนได้ ไม่สามารถจุดๆๆได้ หรืออย่างยิ่ง ใช้ในทางลบ เรามาดูวิธีการใช้กันค่ะ โครงสร้างที่ 1 ก็คือคำคุณศัพท์ตามด้วย不堪จะหมายถึงจุดๆๆอย่างยิ่ง เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ他的工作使他疲惫不堪。他的工作使他疲惫不堪。งานของเขาทำให้เขาเหนื่อยล้าอย่างยิ่ง ต่อมาโครงสร้างที่ 2 ก็คือ不堪ตามด้วยคำกริยา จะมีความหมายว่าไม่สามารถหรือไม่อาจ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ如果你得罪了副总裁，后果就不堪设想了。如果你得罪了副总裁，后果就不堪设想了。ถ้าคุณทำให้รองประธานบริษัทไม่พอใจ ผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไร ก็ไม่อาจคาดคิดได้ แล้วกลับมาพบกับ HSK6วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ 再见。